เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะคะทำให้นาต้องตากผ้าในบ้านค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ต้องเก็บผ้าก่อนเลยนะคะ แล้วคลิปลงบันไดวันนี้ของนาก็เดินขึ้นลงไปแล้วประมาณ 38 รอบได้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนมุมกว่าจะได้คลิปหนึ่งทำเอามือใหม่แบบนาเหนื่อยเลยค่ะปาไปครึ่งวันได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเก็บผ้ากันต่อนะคะ ฝนตกแบบนี้นาก็ตากผ้าในบ้านค่ะ แต่ก็ใช้เวลานานเลยค่ะกว่าจะแห้ง ต้องใช้เวลาตากข้ามวันกันเลยทีเดียวค่ะ เวลานาตากผ้าในบ้านนะก็จะยกราวตากผ้าแบบพับได้มาตากในบ้านแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเก็บจะได้สะดวกด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องทำภารกิจประจำวันก็คือกวาดถูบ้านนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นาก็มีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกด้วยค่ะ ก็เลยต้องรีบทำงานบ้านให้เสร็จแล้วก็รีบไปธุระค่ะ กว่าจะได้กลับมาตัดต่อคลิปก็ทำเอามืดแล้วนะคะ กวาดถูบ้านเสร็จแล้วนะก็มาเคลียร์เอกสารของร้านต่อค่ะ ทุกปีนาจะเอาเอกสารของร้านกับของลูกค้าที่ร้านมาทำลายแบบนี้เลยนะคะ ก่อนจะทิ้งเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ แต่ด้วยความที่เอกสารของร้านนาเยอะมากนาก็ค่อยๆเอามาทำลายทิ้งวันละนิดวันละหน่อยค่ะ เพราะว่าเครื่องทำลายเอกสารของนาก็ไซส์เล็กมินิเลยจริงๆค่ะ ถ้าใช้งานหนักมากเกินไปเดี๋ยวจะพังเอาซะก่อนค่ะ เอกสารที่ทำลายแล้วก็ใส่ถุงดำเตรียมทิ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นาก็ต้องขอตัวไปทำธุระก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ